หลังจากเมื่อกลางวันเราพาไปเห็นตูดน้องแพนด้าแล้วใช่ไหมอันนี้เรากำลังจะไปหาหัวน้องแพนด้านะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะต้องขึ้นไปชั้นบนของตึกTFS อันนี้เรากำลังเดินไปจากที่เดินไปจากโรงแรม บรรยากาศตอนเย็นคือคนเดินพลุกพล่านมากเลย ความวุ่นวายของแยกไฟแดงทุกคน <laughs> นี่ขนาดไฟให้เดินแล้วนะ มีที่นี่มีทั้งมอไซค์จักรยานแล้วก็คนทุกคนต้องระวังนะคะ เพราะว่ามอไซค์ไฟฟ้าเขาขี่กันเร็วมากเลยอะเดี๋ยวเนี่ยดูอยู่ตรงกลางเลยเนี่ย <laughs> พอตกเย็นอากาศมันก็เริ่ม drop ลงอีกแล้วทุกคนก็คืออากาศเริ่มลดลงก็คือหนาวมากขึ้นนะเริ่มเย็นอะเย็นอะนี่น้องแพนด้านี่จ้า น่ารักอะก็พาลงอีกแล้วทุกคน แต่ว่าดูคนจีนกับคนไทยนี่คล้ายๆกันเลยเห็นปะเรื่องกินเรื่องใหญ่ร้านอาหารเต็มไปด้วยผู้คน เริ่มแบบว่าถึงอาหารเย็นแล้วนะทุกคน เริ่มเปิดไฟแล้วนะจ๊ะแหมครึกครื้นมากจ้ะ ตอนเย็น คนกินอาหาร ดูดิ ลูกมันเลิ่งเลยอ่ะ มันหวานมากเลยดูดิ ผลไม้บางเขาน่ากินมาก ไม่รู้เยอะแยะดูดิ มันสดแล้วก็หวานแล้วก็ถูก เมื่อคืนที่ซื้อกินอร่อยเดี๋ยววันนี้ซื้อกลับไป ฟู้ดก็ไม่แพ้เมืองไทยนะจ๊ะขอบอกนะจ๊ะร้านอาหารก็เยอะแยะมากมายจ้า ร้านใหญ่โตมากทุกคนดู ว้าว เราเดินมาเจอ park เล็ก ๆ ตรงนี้แล้วมันมีดอกซากุระขึ้นเต็มเลยนะจ๊ะเราจะพาไปดูนะจ๊ะ มันก็จะมืดแล้วนะจ๊ะ ยังหลงกันอยู่เลย แต่เราต้องมาตรงนี้เพราะไม่มีคนเลย ปกติคนจะเยอะ อันนี้ไม่มีคนเลยทุกคนหรือเขาเห็นกันจนชินชา มันโคต้นจริงนะจ๊ะนี่อุ้ยอันนี้สีสดมากดูสิห้องนี้ ห้องนี้โอ้ยสวยไหมนี่ มันเป็นสีชมพูอ่อน สีชมพูเข้มนี่สวยอยู่นะอันนี้เขาออกกำลังกายนะจ๊ะ คุณลุงออกกำลังกายอยู่นั่นคนเดียว เป็น park เล็กๆ ดูจากมุมนี้ สีมันก็ไม่ได้สดเนาะ อ่อนๆ ค่ะ หลงจนมืดแล้วจ้ะ ไปไม่ถึงไหนเลยจ้ะเหลืออีก30นาที จากที่ต้องเดินประมาณ 21 นาที จากโรงแรมนะทุกคน ตอนนี้คือหลงไปหลงมา เพราะว่าไอแผนที่มัน relocate ตลอดเวลา <laughs> เชื่อถือไม่ได้เลย เดินมาจะ20,000ก้าวแล้วจ้าหมดจะหลง ถนนจะมีคนขายส้ม ที่ซื้อไปเมื่อคืนยังไม่ได้ชิมนะคะ เดี๋ยวลองไปชิมของตัวเองก่อน ถ้าอร่อยมาซื้อเพิ่ม ร้านอาหารใหญ่โตมโหฬาร
免费检查耳
ชอบมากเลยโคมแดงนะมันดูแบบทำให้แบบร้านดูสวย เราต้องขึ้นสะพานนะไปอีกนะ <laughs> ยิ่งกว่าออกกำลังกายที่จิมอีก สวยมาก กลางคืนก็สวย ไฟเยอะ แล้วเราจะเดินไปทางโน้นนะทุกคน สีสัน ช่วงคืนทุกคน เหนื่อยมากจ้า โหอลังการสมเป็นเมืองจีนทุกคน ยอดนี่แพนด้าเขาถ่ายรูปด้วยนะ น่าจะเสียเงินนะแพนด้าเนี่ย รักมากจ้า น้องแพนด้า นี่ดู เขามีแสดงด้วยนะทุกคนเห็นปะชั้น 2นี่ ใส่ชุดจีน ใส่แว่นดำนะจ๊ะ เป็นร้านอะไรอ่ะ ร้านขายอะไรสักอย่าง ขายทองเหรอ เนี่ย สมความรวยของร้านทอง จริงๆ เราเดินมาถึงในเมืองแล้วนะ ที่ว่าจะไปดูหัวแพนด้า แต่เราตัดใจว่าเราไม่ไปดูหัวแพนด้าแล้วนะ เราจะไปหาอะไรกินแทนทุกคน เพราะว่ามันเดินเยอะมากแล้วก็หิวมาก แล้วก็นี่ไงร้านติ่มซำร้านเนี้ยที่เราเห็นเมื่อวันนี้แล้วเราอยากกินอะลองไหม มีเยอะแยะมากมายเขาให้ไปนั่งข้างในนะคะ เออไม่มีคนแต่ว่าหวังว่าจะอร่อย ได้หมดนี่ก็ได้เป็นไม้ๆวันนี้มา
เผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ดมาก สั่งอันนี้มา อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเกี๊ยวซ่า อร่อยไหมคะ <laughs> แล้วก็ซาลาเปาพี่บุ๋มสั่งมาครับ double carb เลยอะใส่อะไรนะ potato แล้วก็ข้าว
Potato มัน
ไม่เป็นไรค่ะเรากินไป
ข้าวกับเนื้อ
เนื้อเหรอ น่ากินอยู่นะเนี่ย
นั่นแหละค่ะ
ได้เยอะมาก เอาเลยค่ะไส้งาน่ากินอยู่นะว่าอันเนี้ยซาลาเปาไส้งาดำเนี่ยอร่อยมาก มันนุ่มฉ่ำหวานหน่อยๆเนื้อฉ่ำมาก อร่อยอ่ะ ชอบเลยนะนั่งแท็กซี่นะ แท็กซี่คือเลิศมาก แล้วที่นี่เขาใช้รถไฟฟ้า น่าจะ 100%แล้วมั้งเนี่ยเขาเปิดประตูเนี่ยไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะกลิ่นควันรถเลยเลิศมาก สูดอากาศได้เต็มที่ อาจจะเป็นควันจากอาหารแทนเลิศ